เก็บเงินไม่เก่งใช่ไหม แก้ด้วยวิธีนี้นะครับ หลายๆคนมาถามผมในงานสัมมนาว่าทำยังไงถึงจะเก็บเงินได้เยอะขึ้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเก็บเงินเน่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยสำหรับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราเก็บเงินไปเพื่ออะไร เพราะบางคนบอกว่าเก็บเงินไปก็กลัวไม่ได้ใช้ เดี๋ยวกลัวจะตายก่อน ผมอยากจะบอกว่าถ้าเรามีเป้าหมายในการเก็บเงินที่ชัดเจน เราจะสามารถเก็บเงินได้อย่างแน่นอนนะ ผมยกตัวอย่างตัวผมแล้วกัน ผมเป็นคนที่เก็บเงินเป้าหมายอย่างแรกคือการที่จะได้มีโอกาสไปเที่ยวฟรี ตลอดชีวิตนะครับ ผมได้ไอเดียนี้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาเป็นนักลงทุนนะเขาบอกว่าเขาก็เก็บเงินไม่เก่งนะครับ แต่วิธีการเก็บเงินของเขาคือเขารู้ไว้ว่าเขาอ่ะมีหุ้นบางตัวที่เขารู้จักมันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถดูแลความเสี่ยงได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเขามีเงินหนึ่งล้านบาท แล้วหุ้นตัวนี้ให้ปันผลปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหมายความว่าเก็บเงินหนึ่งล้านบาทไว้ในหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้จะให้ปันผลมา เจ็ดหมื่น บาทต่อปี ซึ่งเงิน เจ็ดหมื่น บาทคุณสามารถไปเที่ยวยุโรปได้ปีละครั้ง สามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ปีละครั้งถึงสองครั้งเลยด้วยซ้ำถ้าไป backpack เองดังนั้นคุณสังเกตว่าถ้าคุณอยากไปเที่ยวฟรีตลอดชีวิตและนั่นคือแรงบันดาลใจของคุณคุณสามารถทำได้เลยนะครับนะโดยการฝากเงินไว้ในที่ที่คุณมั่นใจแล้วบริหารความเสี่ยงได้นะครับ ดังนั้นใครก็ตามนะที่เก็บเงินไว้อยู่แนะนำเลยนะ ให้หาแหล่งนะครับที่สามารถให้เงินปันผลคุณได้นะครับ แล้วคุณสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ แล้วเมื่อคุณเอาเงินไปฝากไว้ในนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็กินเฉพาะปันผลอย่างเดียวครับ แล้วเงินต้นจะยังคงอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งนะครับ สามารถทำให้ผมเนี่ยมาเที่ยวได้ ปีละสามครั้งเป็นอย่างน้อย แล้วก็เที่ยวแบบนี้ตลอดชีวิต ดังนั้นให้กำลังใจทุกคนนะครับ ใครที่กำลังเก็บเงินอยู่นะครับ ให้หาเป้าหมายชัดเจนแล้วเก็บเงินไปด้วยกันนะครับ รักทุกคนใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้จากหมอทีมนะครับ สามารถติดตามได้ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Twitter ในช่องหมอทีม Doctor Team แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ